โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ สี่ไม่ได้ Z และวันนี้ผมจะไปทำภารกิจ Key Elimination กับ Demo Demolition อ่ะ Demolition แล้วก็ Key Elimination โอ้ อ่านยากจริง อืม ภารกิจเนี้ย ผมว่ามันยากนะ เฮ้ยเฮ้ยผมเอาไมค์มายัง <laughs> เดี๋ยวลืมเอาไมค์มาไว้ที่ปากตลอดเลย ภารกิจเนี้ยจะว่าง่ายก็ง่ายนะ ง่ายเพราะว่าไปทำสัญญา คือรับภารกิจ ภารกิจลูกเป้าอะครับ ที่ต้องไปฆ่าตัวพิเศษนะนะ ที่ผมเรียกว่าตัวพิเศษ เนี่ย ให้รับภารกิจแล้วก็ให้เราไปฆ่าตัวพิเศษนะ V เอ่อ เอส วี ที พอเราฆ่าเสร็จเนี่ย ยากตรงที่เอากุญแจ เอากุญแจที่ drop จากเจ้าตัวพิเศษเนี่ยไปไขให้สำเร็จ แล้วผมไม่ค่อยรู้ด้วยว่ากุญแจมันไปไขที่ไหนอ่ะ ถ้างั้นผมจะเลือกไป map อาชิกะนะ จะได้หรือปะ เพราะว่าผมพอรู้ว่ากุญแจที่อาชิกะมันแคบไง เออ ผมยังพอรู้ว่ามันไปไขที่ไหนนั้นผมไปอาชิกะแล้วกัน ส่วนภารกิจอันนี้เหรอ โอ้ อันนี้ง่าย อันนี้ตู้เซฟ เปิดเซฟใหญ่ให้สำเร็จ โอเค เปิดเซฟใหญ่ให้สำเร็จนะนะ ไปผมเลือกไปที่ปาร์ตี้กับอาชิกะแล้วกัน drop กุญแจ ผมว่าง่ายสุดแล้วแหละ ที่อาชิกะเนี่ยนะ ผมเลือกนายกระต่ายน้อย
For other operators in the A O.
เอาละ หาภารกิจที่เราต้องทำก่อน ใกล้ๆ โอ้โห ไม่มีเลย นี่ลูกเป้าคืออันนี้
Elimination contract here.
Elimination A Contract ทำภารกิจนี้หน่อย เพื่อนๆ ไกลมาก ผมจะมุ่งหน้าไปเลย ผมจะมุ่งหน้า อ้าว เขาเปิดสตองโฮว่ะ หาเสื้อเกราะก่อน หาเสื้อเกราะก่อน เสื้อเกราะ โอเค
Shoot the targets, not me!
<laughs> หาเสื้อเกราะ โอเค ไม่มีอะไรละ ไปละ ได้เสื้อเกราะสองแล้ว
Ultra One, a heavily armored target is moving a weapons case through the area. We've tracked their location on your T A C map. Your call if you want to engage.
มีคนโดนยิง มีคนโดนยิงอ่ะ
Marking enemy fighter.
มีคนโดนยิงอ่ะ ไปละ ผมไปรับภารกิจกันนะ เพื่อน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  ของอะไรหล่นเต็มไปหมด อยู่ชั้นสองอันเนี้ย ปิด ปิดประตูไว้
Ultra One, supply boxes are located on your T A C map.
ไหนอะ
Get them secure before the enemy can.
เอา ทำไมเพื่อนเรามารับของเรื่องนั้นล่ะ ผมจะรับภารกิจอันนี้ ให้ตายเถอะ ทะเลาะกันแล้ว ตี้กับคนอื่น ตี้กับคนอื่นทำ quest
Ultra One, supply box secured.
เดี๋ยวก่อนนะ การ์ดเยอะแยะ
You're clear to proceed to the next objective.
รับได้อีกไหม รับไม่ได้ รับไม่ได้ครับทุกคน รับไม่ได้ครับทุกคน ไป เดินไป เดินไปเปิดกล่องซะ เดี๋ยวข้าจะรับภารกิจนี้เอง ทางไหนวะเนี่ย ขึ้นบันไดก่อน โห ไกลนะเนี่ย โอเค เบอร์สามไปละ เรารอรับภารกิจนี้ครับ Elimination เฮ้ย ใครมันปาวะ มันปาจากไหนวะ โอเค
Ultra One, all supply boxes secure. Solid work.
เรียบร้อย อยู่ตรงนั้น
Ultra One, Intel's tracking the position of a high-value target.
เป้า หมาย
There's an active bounty on him.
ฮึซึบ
You have execute authority.
ฮึซึบ ใกล้ๆ เดี๋ยวผมไปฆ่าเอง ผมต้องเอากุญแจ ผมต้องเอากุญแจมาหาที่เปิด ผมเลือกมาแมปนี้ก็เพราะว่าที่เนี่ยแมปมันเล็ก ผมพอจะรู้จุด ไหนวะ
I'm here.
เรียบร้อยไป
Ultra One, H V T is down. Move in and confirm the kill.
ไหนวะกุญแจ
Confirmed. That's a high priority target. Bounty payment is authorized.
ผ่านภารกิจ โอเค เอ็น เอ็ม เอส ระเบิดมาไง หาก่อน มันมีอยู่ที่เดียว A อะไรนะก่อนนะ ไอ ห้า เหรอ ไอ ห้า ตรงไหนวะ I I แล้วก็เลขห้า แถวนี้ แถวนี้มันตรงไหนอะ
Moving!
ท่าเรือครับ โอเค ท่าเรือครับ ไอ ห้า ผมเลือกมาแมปนี้ เพราะว่ามันแคบ เพื่อนรับภารกิจตู้เซฟใหญ่ให้หน่อย
Safe contract here.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา โอ้ บอทเต็มเลย เดี๋ยวจะกระโดดร่มไป ที่ ไอ ห้า เอ้ย ไอ้เจ้าหุ่นยนต์มาตีเรา เฮ้ยซึบผมปีนมา ไอ้ หุ่นยนต์มันเยง โอเค ไอ ห้า ตรงนู่นไป ยังไม่เจอคนนะ ท่าเรือท่าเรือ ไอ ห้า เข้ามาแล้วเจ้า กุญแจ
Ultra One, activity has increased in the area.
อย่าบอกนะไข
Keep your eyes open.
ไขกล่องนี้ ใช่ป่ะ อ่าใช่ด้วย แล้วก็มีกุญแจต่ออีกเยี่ยม เอาเก็บมาให้หมดอ่ะไหนๆมันก็มีมาให้เฮ้ยอันนี้มัน quest อื่น โอเคภารกิจผ่าน เฮ้ยที่จริงภารกิจมันผ่านไปแล้วนี่หว่าเราไม่จำเป็นต้องมาไขนี่หว่า เออแค่เก็บกุญแจครับ แค่เก็บกุญแจนะทุกคนนะไม่ต้องมาไขนี่ไงมันเด้งผ่านไปตั้งนานแล้ว ผมนึกว่าต้องมาไขด้วย แค่เก็บกุญแจมาเท่านั้นนะครับ เอาล่ะเราจะไปที่นู่นนั่งเรือไป ไปทำเซฟใหญ่กับเพื่อนๆ ผมนึกว่าต้องเอากุญแจไปไข ด้วยที่ไหนได้
Ultra One, your squad is separated.
quest มัน ผ่านเลย
Suggest you stick together.
แต่เราก็นึกว่ามันยากว่าง่าย ทำง่ายครับ ผมก็นึกว่ายาก
Ultra One, be advised. Threat level is high in this A O.
ผมขี่ไปอย่างนี้ นี่
Expect contact.
จะโดนยิงไหมเนี่ย มีคนอยู่บนนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่ มีคนอยู่บนเรือ คงไม่มายิงเรานะ
Operators in your area are requesting teammates.
ขอปาร์ตี้ซะงั้น ข้าจะมาทำภารกิจตู้เซฟ
Ultra One, enemy threat appears low in this area.
เฮ้ยเหมือนจะเห็นคนวิ่งวิ่งนะบอทบอท บอทบอท รับ safe ยังรับภารกิจ safe ยัง
Ultra One, extraction is inbound at this time.
อ่ะออก ทำไมอ่ะรับภารกิจตู้เซฟก่อนดี
Ultra One, Dino four is inbound for extraction.
ไม่รับภารกิจตู้เซฟให้ผมเลย ทำภารกิจตู้เซฟกันก่อน รับภารกิจตู้เซฟ
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
จะออกกันแล้วเหรอ ไม่ตายด้วย ยิงภาษาอะไร ยิงไม่ตาย
Ultra One, we have visual on the L Z. Keep it clear.
โอ้ โอ้โอ้ โอ
Ultra One, be advised you are approaching the target.
้
Ultra One, there's an enemy stash house near your location.
ทางตันทาง ตัน เข้าไปในนี้กันเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อย
Dino four is holding at the extraction point. Advise you get here fast.
ใช่ป่ะใช่ภารกิจตู้เซฟป่ะ เพื่อนเพื่อนไม่มา ทำไมข้างนอกมันมาหาเราด้วยวะ ทำไมข้างนอกมันมาหาเราด้วยวะ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
Ultra One, you just eliminated a high-value target.
ปืนดีปืนดี
Get close enough for P I D to secure payment.
ปืนดี โอเคปืนดี กระเป๋าเป้ อยากได้เสื้อสามแบบคนอื่นเขา ว่าแต่ ภารกิจไม่เห็นเด้งผ่านเลย ให้ทำอะไรอย่าบอกนะตู้เซฟเล็ก อ๋อเซฟใหญ่อยู่ดิปะโถ เราก็นึกว่าตะตอง โฮ
P I D on a high-priority target, transferring payment.
เซฟใหญ่เซฟใหญ่ มัน เขียนว่าเซฟ
Ultra One, armored enemy reinforcements are incoming.
ใหญ่ เซฟใหญ่เซฟใหญ่
Ultra One, extraction is inbound at this time.
เฮ้ยซึบปีนขึ้นไป
All Ultra, Dino four is inbound for extraction.
โอเค
Be with you soon.
รอโดนโจมตี ลืมปิดกระสุน ได้กระโหลกมาด้วย ถ้าเราเอากล่องปืนมาอย่างเงี้ย ได้ไหมปั๊บ ได้เว้ย ทำไมมันได้แค่นี้วะกระสุน
This is Dino four. We're approaching the L Z now. Keep it secure for us.
มาแล้ว มันเข้ามาแล้ว หมดหมดอย่าเพิ่งยิง
Ultra One, Dino four, we're standing by.
เติมกระสุน แป๊บ
Get to the extraction point now.
หัวหัวเล็งหัว ไง มาช่วยกันหน่อยทำมาหากิน เกาะหมด เอาเปิดประตูมาทำไม ปิดไป บอทแม่งขี้โกงเปิดประตูได้ ทั้งๆที่มันล็อก เราไม่ได้ปลดล็อก จะเสร็จแล้ว รอก่อน อ้าว มีคนออกไปแล้ว เสร็จยัง เสร็จยัง
Stash unlocked. Secure any contents you need.
เทปใหญ่เสร็จยัง ไม่ผ่านว่ะ แสดงว่าเป็นระเบิดแน่เลยอ่ะ เนี่ยระเบิดนี้ป่ะเนี่ย อันนี้ครับ อันนี้ครับ เปียว เปียว เฮ้ย อย่ายิงดิ คนจะมานั่งเรือ ไม่ผ่านซะงั้น เราอ่านผิดเหรอ ต้องระเบิดอันนี้ แล้วอีกคนนึงไปไหนอ่ะ
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
อีกคนนึงไปไหนวะ ทำไมยังมีชื่ออยู่
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
คือซึบ วิ่ง วิ่งอยู่คนเดียว มาปาร์ตี้สามคน <laughs> ดู quest ผิดเหรอวะเนี่ย อันนี้ อันนี้ ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า ทำดูซิ
Ultra One, intel located enemy supply sites nearby. We need you to destroy them. Coordinates are on your T A C map.
ทำไมไม่ผ่าน
Area secure.
เฮ้ย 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 กระสุนหมด กระสุนหมด แป๊บหนึ่ง ไหน ว้าว อ้าว อยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ งงกันเลยทีเดียว
Charge set. Secure the area or start moving to the next target.
อีกที่หนึ่ง ไปอีกที่หนึ่ง หาเปิดเซฟเล็กเหรอ ผมแปลผิดเปล่าวะเนี่ย ผมแปลผิดหรือเปล่าวะเนี่ย อ้าว ใครมันเห็นเราอีก หมดกระสุนหมด อ้าว อ้าว กระสุนหมด บ้า บอ จริง
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
บ้าบอจริง
Target destroyed, one to go.
ไหล เอา ใส่เกาะอยู่ ไหนวะ เฮ้ยซึบ เวลาจะหมดแล้ว
Ultra One, charge set. Target two is hot. Hold the perimeter until detonation.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยผมแปลภารกิจผิดเหรอ ก็มันบอกว่าตู้เซฟไม่ใช่เหรอ หรือต้องไปรอไขตู้เซฟ ต้องรอเราลองดูระเบิดกัน รอระเบิดทำงานก่อน ศูนย์หมดศูนย์หมด ทำไมไม่ระเบิดวะ
Ultra One, authorization has been authorized.
โอเคผ่าน
Ultra One, intel located enemy supplies in nearby safes.
เฮ้ย
Location is your attack map.
หมด แล้วเซฟอยู่ไหนอะ เซฟใกล้สุดคือตรงนี้ โอเค ไป ไปละ ไปละ ใคร ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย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  เรียบร้อย ทางมันโล่ง ฉีดยาก่อน ฉีดยาก่อน โอเค ใส่เกาะ อย่าตายนะ ไม่มีเกิด ไม่มีชุบ ไม่มีอะไรแล้วนะ เวลาก็จะหมด ประตูทางออกอีกอยู่คนละทางเลย
Ultra One, be advised, winds are picking up.
โอเค ไปเซฟผิด
Move to an extraction point.
ไปเซฟใหญ่เฉย ใครที่ฟังแต่ต้นต้นคลิป ก็เสียใจ
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
ด้วยนะ <laughs> ต้องฟังให้จบคลิปนะ
Stay sharp.
ดันพูดผิดซะงั้น ให้เราเข้าใจว่าเซฟใหญ่ครับ sorry ชุดเกราะไม่มีแล้ว ข้าต้องการชุดเกราะ อ๋อมีปืนอยู่ ถ้ามีปืนอยู่ ขอเก็บเกาะก่อนได้ไหม ขอเก็บเกาะก่อนได้ไหม ไม่มีเกาะเลย ไม่มีเกาะเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยกระสุนก็หมด เอาเปลี่ยนปืนเว้ย โอ้ไปยืนห่างเซฟลืมไปเลย ลืมไปยืนห่างเซฟ เก็บไว้โอเค ยืนตรงนี้ดีกว่า ยืนตรงนี้ เร็วๆกระสุนก็หมด เอากระสุนมา
Ultra One, the safe is open. Secure all contents.
โอเคผ่าน
Marking extraction zone.
ออกสิครับรออะไร เดี๋ยวนี้บอทมันหลบเก่งเว้ย ขอรถสกูตเตอร์คันหนึ่ง เพื่อขับไปทางออก
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
ดีนะตานี้ไม่เจอคนเลย ที่จริงไปแมปอื่นก็ได้นะผมแค่นึกว่า ต้องไขกุญแจเออต้องเก็บกุญแจมาแล้วไข ด้วยไขสำเร็จที่ไหนได้แค่เก็บกุญแจก็ผ่านแล้ว
Hostile U A V in this sector.
ใช่บอกว่าผมผมดูผิดเหรอ แต่จะให้ไขกุญแจมัน ก็
Ultra One, be advised. Enemy Ultra One, extraction is inbound at this time.
โอเค
Ultra One, Dino four is inbound for extraction. Be advised, radiation is coming in fast. It's gonna be a tight window.
หาทางขึ้นไปดีกว่า โดดร่มลงมาตอนเครื่องบินมา
Ultra One, that's a denied area. Enemy presence will be high.
ปีนบันไดขึ้นไป
Ultra One, we have visual on the L Z. Keep it clear.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
หวัดดี เฮ้ มีบอทอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ไม่มันถึกถึกจังวะ ยืนนิ่งเลย
Dino four is holding at the extraction point.
ยืนนิ่งให้ยิงเลย
Ultra One, actual. Radiation is spreading through the area. Advise moving to an extract point.
เอ้า โดนใบพัดเฮลิคอปเตอร์ปั่นตาย เวรกรรม
Dino four to actual. All objectives and personnel secure. We're R T B at this time.
เดี๋ยวนี้เขาแก้บั๊กแล้วเหรอ แค่โดนใบพัดก็ตายเลย
Hostile U A V overhead.
โอเค ผ่าน quest ครับ ไม่ใช่ quest ใหญ่ ไม่ใช่ safe ใหญ่นะ <laughs> safe เล็ก ให้เปิด safe เล็ก ใครจะไปรู้ก็มัน safe เขียนว่า safe เหมือนกัน อ่านครับ safe ใหญ่นะ ทำภารกิจ ค่าตัวพิเศษ เก็บไปหมด เอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ safe เล็กนะ safe เล็ก รับภารกิจระเบิด วางระเบิดแล้วก็ safe เล็ก แปลผิดซะงั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ